ดูดูอีแก่นั่นสิทำมาเป็นนั่งร้อยมาลัยให้ท่านพี่หงสา ข้าเองก็ไม่เชื่อหรอกว่าเมียเชลยแบบมันจะจงรักภักดีท่านพี่จริงๆ นั่นสินะ ยังไงเชลยก็ยังเป็นเชลย มันก็เป็นได้แค่นั้นแหละ เออ ท่านหญิงเหมือนกระหม่อมจะได้ยินเสียงใครชักภาษา อีกด้านหนึ่ง อืม วันนี้มันช่างสงบ
ไม่แอบ
หงสาท่านอโยเดียเอาพระแสงดาบไล่ฟันนางสนมอีกแล้วเจ้าค่ะ อีกแล้วหรือ เจ้าทำแบบนี้คนที่นี่จะไม่เชื่อใจเจ้าเอาได้นะอโยเดีย
ข้าไม่สน ข้าปกป้องศักดิ์ศรีของข้า ในเมื่อข้าเป็นเมียเจ้าแล้ว ข้าก็ต้องถูกปฏิบัติอย่างเท่าเทียมสิ
ยอมรับแล้วหรือว่าเจ้าเป็นเมียของข้าน่ะ
ฮะ เอ่อ คือ เอิมเออ น้อยแน่เจ้าหงสากล้าดียังไงมันหลอกให้ข้าพูดคำนี้ฮะ วันนี้แหละข้าจะเอาพระแสงฟันคอเจ้าให้ขาดไปเลย
<laughs> จ้าจ้า เพราะแบบนี้ไงข้าถึงรักเจ้าน่ะ
เงอะ เงียบไปเลยนะ